เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมโชค ghost radio นะครับเอาละใครอยากโทรเข้ามาเล่าเรื่องผีในวันนี้เชิญเข้ามาเล่าได้เลยนะครับอะไรคนตัดต่อมีสายมาโอเคคนตัดต่อเดี๋ยวโอนสายเข้ามาให้ผมหน่อยหนึ่งสองสาม อ้าวสวัสดีครับคุณชื่ออะไรเหรอครับสวัสดีค่ะฉันนัสกิลินค่ะคุณลินนี่อายุเท่าไหร่เหรอครับอ๋อฉันอายุ14ค่ะคุณลินครับเล่าเลยครับไม่เป็นไรครับเรื่องมันเกิดกับดิฉันและเพื่อนของดิฉันค่ะพอดีไปล่าท้าผีที่อาคารเก่าค่ะ อาคารมันเป็นยังไงเหรอครับเก่ามากค่ะอายุเกิน100 ปีค่ะคือตอนเข้าไปเนี่ยน่ากลัวมากเลยค่ะกระจกแตกไปหมดฝนก็ตกด้วยนะตอนนั้นฉันมากับเพื่อนคือ4คนรวมฉันแล้วเป็น5ขณะที่ฉันกำลังเดินตามเพื่อนอยู่นั้นฉันอยู่เป็นคนสุดท้ายฉันถูกสะกิดอะไรโดยไม่รู้อะค่ะเดี๋ยวคุณลินเล่าว่าคุณถูกสะกิดโดยอะไรที่ไม่รู้เหรอครับคือมันเป็นโครงกระดูกอะค่ะอุ้ยณวินาทีนั้น ฉันวิ่งสับตีนแตกไม่รอใครแล้วค่ะฉันวิ่งไปก่อนเลยแล้วฉันก็ไปเจอ อะไรเหรอครับ คุณ มาสุโกะริกะฉันคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นสื่อมวลชนครับ ฉันกับคุณมาสึโกะเดินไปด้วยกันฉันเดินไปเจอผีโครงกระดูกตัวนั้นอีกแล้วและณวินาทีนั้นฉันวิ่งสับตีนแตกไม่รอใครแล้วแต่ฉันก็เป็นผู้โชคร้ายหกล้มแต่ด้วยความโชคดี ฉันไปเจอห้องห้องหนึ่งฉันก็เลยวิ่งเข้าไปหลบค่ะและในห้องนั้นเนี่ยมันมีอะไรผิดปกติไหมครับคุณลินมีค่ะโอเคครับคุณลินเล่าเลยครับฉันเจอดวงวิญญาณประหลาดมันเข้ามาใกล้มาก ฉันเลยสลบไป หลังจากนั้นนี่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกไหมครับและเพื่อนๆของคุณล่ะที่พลัดพรากจากกันในตอนนั้น ฉันตื่นขึ้นมาฉันเจอเพื่อนของฉันค่ะ และเพื่อนฉันก็เล่าว่า ชาติก่อนของฉันเคยเป็นภรรยาของท่านเขาโรเซสหรือวิญญาณประหลาด ที่ทำให้ฉันสลบไปนั่นเองค่ะ ไอ้เชี่ยแม่งพีคว่ะ เขาเป็นผู้ชายตัวสูงแล้วก็มีผมยาวเพื่อนของฉันเล่าว่าไปพบรูปหนึ่งที่ห้องศิลปะเก่าของตึกค่ะ เพื่อนของฉันก็เดินสำรวจไปแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งของฉันไปสะดุดตากับภาพหนึ่ง เขาบอกว่าผู้หญิงในภาพนั้นเหมือนฉันมาก คือเหมือนตั้งแต่หัวยัง จรดเท้าเลยค่ะ หลังจากนั้นฉันและเพื่อนก็หลุดมาอยู่ที่ไหนไม่รู้ค่ะรู้สึกว่า มีตึก ข้างหลังที่เป็นตึกที่เราเคยอยู่อยู่ดีๆก็กลายเป็นตึกที่สภาพดูใหม่เอี่ยม แล้วฉันก็ได้พบกับท่านเขาโรเซตค่ะ เขาได้มอบที่ติดผมมาให้ค่ะ และอยู่ดีๆก็มีสัตว์ประหลาดหรือตัวประหลาด เป็นแมงมุมโผล่มาค่ะ เดี๋ยวยังมีอีกเหรอครับเนี่ย หลังจากนั้นฉันก็ พี่คิดว่าเมตามอร์โฟเซ แล้วก็ปราบปีศาจแมงมุมได้ค่ะ อ๋อ เป็นพิตตี้เคียวอ๋อ ขอบคุณมากนะครับคุณลิน ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่าอีกนะคะ เดี๋ยวมีเรื่องมาเล่าอีก คราวหน้าก็อย่ามาอีกนะครับอะไรนะคะอะไรนะคะ เปล่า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 ครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ อ๋อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลินวันนี้เราเรื่องได้สนุกมากเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย ฟังการโทรครั้งนี้ให้ดีๆเลยนะครับ เพราะว่าคนที่โทรมา คือคนที่ผมชอบเป็นอย่างมากเลยอ่ะโอ้ยน่ารักมากเลยคนที่ผมไม่อยากพูดชื่อ โอเค โอเคท่านผู้ชม คนตัดต่อโอนสายเข้ามาให้เลยครับ สวัสดีครับ คุณพี่เซซึนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณ chok TV
ผมก็ติดตามพี่มานานแล้ว คือผมอยากจะพูดว่า แต่งงานผมได้ไหมครับ คุณพี่เซซึนะ โอ้ยโอ้ยอะไรของกูเฮียโอ้ย ท่านผู้ชมครับ ผมดร. MB นะ ผมก็มารับช่วงต่อจากไอโชคนะ ไอโชคโดนใครที่ไหนไม่รู้ฟาดที่หัว หัวแตกส่งเข้าโรงพยาบาลไปละ โอเค คุณเซซึนะ เชิญเล่าได้เลยครับผม คือเรื่องฉันจะเล่าเนี่ยมันต้องย้อนเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากตัวเฟยของฉันเนี่ยเกิดอาการปวดท้องค่ะ ตัวเฟยของคุณเนี่ยปวดท้องด้วยสาเหตุอะไรครับ ไม่ทราบว่าเป็นจากเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยค่ะ คือฉันกลับมาจากเรียนเต้นพร้อมกับเพื่อนสนิทของฉัน แล้วก็ตัวเฟยของฉันเนี่ยก็มีอาการปวดท้องค่ะ อ๋อ เล่าต่อได้เลยครับ ฉันกับเพื่อนสนิทของ ฉันเนี่ยก็เลยตัดสินใจไปหาเพื่อนที่มีความรู้ทางด้าน การดูแลรักษาสัตว์เลี้ยงนะคะ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น อ๋อ เกิดอะไรขึ้นครับหลังจากนั้น ฉันไปหาเพื่อนของฉัน แต่ตัวเฟยของฉันมันหายไปค่ะ ครับ ฉันและเพื่อนตามหากัน แล้วไงต่อครับหลังจากนั้น ไม่รู้ลารู้ตะวัน แต่สุดท้ายก็ไปพบว่าอยู่กับร้านโดนัทคารุจังค่ะ ตัวเฟยของฉันพูดคุยกับคารุจังค่ะ เดี๋ยวนะ คุณเล่าว่าตัวเฟยของคุณเนี่ย พูดคุยอยู่กับคารุจัง ใช่ค่ะ ตัวเฟยของฉันเนี่ยพูดเหน่อค่ะ พูดเป็นสำเนียงคนสุพรรณนะคะ และคุณบอกว่าเป็นภาษามนุษย์ด้วย เป็น สำเนียงสุพรรณ ว้าว แต่มีอันที่พีคกว่านั้นค่ะ ขณะที่เรากำลังตามหาอยู่นั้น แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยกำลังช่วยกันตามหาหรือมาจับตัวเฟยของฉันก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มีคนจับภาพได้ว่ามีตัวประหลาดโผล่มาค่ะ What the fuck man ก็เหมือนคนปกติทั่วไปค่ะ มีตัวประหลาดโผล่มาในวินาทีนั้นเหรอครับ เจ้าตัวประหลาดมันมีรูปร่างอย่างไรครับ ช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับ หรือตัวสูงมีกล้ามค่ะ แล้วก็ใส่ต้มหู ได้ข่าวว่าคุณมีวิดีโอมา ตอนนี้ฉันได้ส่งวิดีโอไปให้ทีมงานแล้วนะคะ อ่ะ ทีมงานฉายขึ้นภาพจอหน่อยนะ คนตัดต่อทำให้เป็นภาพช้าๆหน่อย เพราะผมอยากเห็น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันสไปเดอร์แมน
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
เฮ้ยน่ากลัวคุณศาสนะเดี๋ยวนะตรงนั้นนี่ ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยว่ามีตัวประหลาดปีนเสาไฟอยู่ ไม่มีค่ะ ไม่มีใครเห็นเลยนะวินาทีนั้นคลิปนี้ไม่น่ากลัวเหี้ยโอ้ย ยังมีคนพบตัวประหลาดอยู่ไหมครับณปัจจุบันนี้ ก็ยังมีบ้างนะคะ คือออกมาซื้อโดนัทจากร้านเขารู้จังค่ะ สงสัยเขาคงแบบ ติดใจโดนัทของร้านเขารู้จังเป็นแน่แท้ครับ คุณทัศนะเราเรื่องสนุกบ้างเลย เดี๋ยวผมคงต้องปิดรายการแล้วเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปเยี่ยมโชคที่โรงพยาบาลนะ ไม่รู้ว่าโดนใครที่ไหนฟาดไปที่หัวขณะจัดรายการ โอเคคุณทัศนะเดี๋ยวปิดรายการพร้อมกับผมอ๋อขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรื่องหน้าเนี่ยจะมาเล่าเรื่องแนวอื่นบ้างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดีครับท่านผู้ชม